สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมนะคะ ช่องที่มีสาระและก็เนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่ 9 มาเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมีความพิเศษอย่างยิ่งนะคะ เราจะนำเหรียญ10 บาท ที่มีมูลค่าเป็นอันดับที่ 2 ของเหรียญ10 บาทนะคะ ซึ่งเราจะนำมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดของเหรียญ10 บาทเหรียญนี้กันนะคะ เราก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะ ว่าดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ พร้อมกับ การดูแล คนในครอบครัวของเราไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญ10 บาทนะคะซึ่งเป็นเหรียญที่มีมูลค่าเป็นอันดับ2นะคะรองจากเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2531 เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงมีราคาสูงสำหรับเหรียญปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นเหรียญ10 บาทปีหนึ่งนะคะที่ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ และช่วงนี้นะคะ ตลาดการ สะสมของเหรียญในสมาคมของเหรียญไทยบ้านเราเนี่ยคะกำลังต้องการเหรียญปีนี้อยู่นะคะ แต่เราก็ไม่ทราบเงื่อนไขในแต่ละร้านว่าเขาจะมีเงื่อนไขในการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันยังไงนะคะสำหรับทางช่องของเราก็ได้ทำการประกาศรับซื้อไปแล้วนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 นะคะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันนะคะ รายละเอียดของเหรียญนะคะ เรามาดูกันชัดๆนะคะ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ ส่วนด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ทางด้านซ้ายมือก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญด้านหน้านะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ กลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณนะคะ ซึ่งก็เป็นวัดที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนไทย ด้านบนของ รูปนะคะก็จะเป็นอักษรเบรลนะคะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายก็จะมีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะคะ ด้านล่างก็จะมีเลขบอกราคานะคะ ซึ่งก็มีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกโดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ ส่วนด้านขอบของเหรียญนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะสำหรับเหรียญ10 บาท ความโดดเด่นของเหรียญ10 บาทที่ไม่เหมือนกับเหรียญทั่วไปนะคะ ก็คือเขาจะเพิ่มอักษรเบรลขึ้นมานะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนพิการทางสายตานั่นเองนะคะ เขาจะได้ใช้มือของเขาสัมผัสแล้วก็ลูบคลำในจุดนี้นะคะสำหรับเหรียญ10 บาทนะคะ ก็มี FC บางท่านก็ สอบถามเข้ามาว่าทำไมเราไม่สะสมเหรียญ10 บาทปี ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ ซึ่งก็ขอตอบดัง ตรงๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ มันยังหาง่ายอยู่สำหรับเหรียญ10 บาทในรัชกาลที่ 10 ของเรานะคะ เรายังใช้จ่ายกันหมุนเวียนกันทั่วไปยังหาได้ง่ายนะคะ ยังไม่มีอะไรที่มีความพิเศษนะคะ ช่วง ในเหรียญรัชกาลที่ 10 นี้นะคะ เขาจะไม่มีข้อตำหนิหรือ ความผิดพลาดในการผลิตน้อยมากนะคะ ที่เราจะหาเจอเนี่ยน้อยจริงๆนะคะ เราก็เลยยังไม่มีการสะสม ไว้ตอนนี้นะคะ เพราะว่า เหรียญความพิเศษอะไรก็ยังไม่มีออกมานะคะ ก็จะมีน้อยมากเหมือนที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ สำหรับเหรียญ10 บาทในรัชกาลที่ 9 นี้นะคะเขาก็จะเริ่มมีการหมุนเวียนเก็บคืนไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะสำหรับเหรียญก็จะเริ่มแบบว่าทยอยเอาเก็บออกไปนะคะเราก็จะเห็นการจับจ่ายใช้สอยนะคะก็จะมีส่วนน้อยมาก เรามาดูยอดการผลิตของเหรียญนะคะลักษณะของเหรียญนะคะขนาดของเหรียญก็จะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะยอดการผลิตก็จะอยู่ที่ 980,000 เหรียญนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 นะคะราคานะคะที่เขาประเมินเอาไว้แล้วก็คือ 2,000 บาทนี่ก็คือเป็นเหรียญ UNC นะคะส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะสำหรับเหรียญนี้เราก็ได้แลกเปลี่ยนกับ FC มานะคะ ดูสภาพของเหรียญนะคะ ตอนที่เราประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะคะเราก็ดูจากสภาพของเหรียญและก็ลักษณะของเหรียญนะคะความสมบูรณ์ของเหรียญนะคะในการประเมินราคาให้ FC หรือท่านใดที่เข้ามา แลกเปลี่ยนกับทางช่องของเรานะคะนี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ ส่วนเหรียญนี้นะคะก็ผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วนะคะแต่ว่า แล้วทำไมถึงรับซื้อก็จะมีคำถามแบบนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าเหรียญปีนี้นะคะมันเป็นเหรียญที่หายากนะคะสำหรับเหรียญปี 41 นี้นะคะถึงจะเป็นขอบบุบแค่นี้นะคะถ้าเราเก็บไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะราคาเขาจะเยอะนะคะ ได้ดูลักษณะของเหรียญ สังเกตได้ว่าเหรียญปีพุทธศักราช 2500 ตั้งแต่ปี 41 ถึงปี 14 นะคะปี 2544 นะคะจะตรงขอบนิกเกิลนะคะเขาจะมีความสมบูรณ์มากเลยนะคะอยู่ตรงกลางนะคะตรงขอบนิกเกิลสีทองนะคะเขาจะไม่มีส่วนไหนที่เว้านะคะจะมีเป็นบางเหรียญเท่านั้นที่ผิดพลาดนะคะสำหรับเหรียญ ใน 4 ปีพศนี้นะคะ ตรงขอบนิกเกิลนะคะจะสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะส่วนเหรียญนี้นะคะถึงว่าขอบเขาจะบุบเขาจะเบี้ยวยังไงนะคะแต่ว่าตรง ความสมบูรณ์ของภายในเหรียญของเขาก็ยังสมบูรณ์นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 ที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านมาให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะก็ขอฝากไว้เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ หวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจาก FC นะคะ